สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มา ทานบุฟเฟ่ต์กันอีกแล้วค่ะ เรามาที่ Sunday Brunch นะคะ มื้อสายวันอาทิตย์ของโรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ กรุงเทพที่ ห้องอาหาร Atrium นะคะ เรามาดูว่าบุฟเฟ่ Sunday Brunch ของที่เนี่ยอลังการขนาดไหนและก็อร่อยขนาดไหนค่ะ
ห้องอาหาร Atrium นะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งโรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพนะคะ วันนี้เรามาเป็นโปรโมชั่นบุฟเฟ่ Sunday Brunch ก็คือมื้อสายหรือมื้อเที่ยงวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ก็จะมีอาหารจัดเต็มนะคะ โปรโมชั่นจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพันธุ์พม่าด้วยนะคะ ตัวใหญ่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ก็จะมีอาหารซีฟู้ดอีกมากมายเลยนะคะ อย่างลาย Seafood on Ice นะคะ ก็จะมีกุ้ง มีกั้ง มีหอย แมลงภู่นะคะ หอยหวาน หอยนางรมค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ ถัดไปอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นซึ้งนึ่งค่ะ ก็จะมีปูทะเลตัวใหญ่ๆสดๆนะคะ แล้วก็จะมีหอยหวานด้วยค่ะ เป็นแบบนึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์เป็นเมนูปรุงเช่น หอยเชลล์ย่างนะคะ ย่างแบบย่างซอสกระแตง เมนูขาแกะอบนะคะ แล้วก็เนื้อวากิวออสเตรเลียนอบนะคะ ในส่วนของเมนูบุฟเฟ่อินเตอร์อื่นๆนะคะ ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นนะคะ มีมุมสตรีทฟู้ดแบบไทยที่มียำไข่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ขนมจีนนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ในส่วนของอาหารจีนนะคะ ก็จะมีหมูกรอบนะคะ เป็ดย่าง เป็ดปักกิ่งพร้อมรับประทานค่ะ เมนูแซลมอนรมควันในแบบต่างๆ กินกับเครื่องเคียงนะคะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิล สปาเกตตี้ ซอสครีมปูนิ่มนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ซีซ่าสลัดนะคะ ทุกอย่างอร่อยอร่อยมากค่ะ คืออาหารเขาเยอะแล้วก็หลากหลายจริงๆนะคะ ราคาบุฟเฟ่ที่จ่ายมานะคะ จะรวมน้ำดื่มและ soft drink แล้วนะคะ จะมีน้ำผลไม้แบบนี้มาเสิร์ฟให้ด้วยนะคะ เป็นน้ำแตงโมปั่นกับสับปะรดปั่นนะคะ ตอนนี้อาหารก็พร้อมตรงหน้าแล้วค่ะ ไปชิมกันเลยนะคะ
จิ้มดูแซ่บมาก ทำมาก ปลาหมึกไข่ใหญ่มาก หมูกรอบเป็ดปักกิ่งค่ะ หมูกรอบจ้า ซอสอร่อย คือหอยเชลล์ฮอกไกโดนะคะ ลองเลย อืม อร่อย
กับนกกาโต้
กุ้งแม่น้ำค่ะ เขาบอกว่าเป็นกุ้งแม่น้ำจากพม่านะจ๊ะ กำลังดี คือจะไม่แห้ง เพราะเขามี อืม
กินได้ลูก
กุ้งที่แกะเนี่ย กุ้งแม่น้ำตัวที่ห้าค่ะ เอ้ย นอกจากกุ้งแม่น้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะกั้งค่ะ คนรักซีฟู้ดต้องมา ลมค่ะ แล้วก็หอยแมลงภู่นะคะ ห้ามพลาดด้วยนะคะ หอยค่ะ หอย หอยนางรม กุ้งค่ะกุ้ง ปูทะเลนึ่งจ้า แซลมอนต่อจ้า
อิ่มแล้วนะคะ เราก็มากินขนมหวานกันต่อค่ะ มีทั้งแบบไทยแล้วก็อินเตอร์นะคะ เค้กต่างๆ แล้วก็มีไอศครีมผัดเลือกได้ด้วยค่ะ
จะบอกว่ากินจนเหนื่อยมาก อาหาร Sunday Brunch ของที่นี่ก็เลิศเยอะจริงๆ ก็ตอนนี้ปิดท้ายด้วยขนมนะคะ แล้วก็กลับไปนอนแล้วค่ะ
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์มื้อสายวันอาทิตย์อีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ จุใจมากๆเลยค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ ที่โรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพค่ะ